ไปดูเรื่องของกระทรวงคมนาคมครับเมื่อวานมีการเจรจานะครับแต่สุดท้ายก็ยื้อไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันเป็นสัญญาสัมปทานเรื่องของทางด่วนสายศรีรัชวงแหวนรอบนอกเนี่ยนะครับว่าจะต้องมีการขึ้นราคาในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ตอนนี้หลายกระแสก็ออกมาบอกโอ้โหค่าใช้จ่ายขึ้นหมดเลยผักก็แพงขึ้นน้ำมันก็แพงขึ้นทางด่วนก็ยังแพงขึ้นอีกนะครับแต่สุดท้ายก็มีมาตรการออกมาประชุมถกกันปรากฏว่าจะออกมาเป็นรูปแบบของคูปองที่ใช้ราคาเดิมอีก1ปีครับ หลังจากที่มีการประกาศปรับอัตราค่าผ่านทางสายศรีรัชวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครอันนี้เป็นไปตามสัญญาสัมปทานนะครับซึ่งจะเริ่มในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ นายชยธรรมพรหมสอนครับปลัดกระทรวงคมนาคมออกมายอมรับว่าการปรับขึ้นครั้งนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขไม่ให้ปรับขึ้นราคาได้นะครับเนื่องจากมันเป็นสัญญาสัมปทานที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนถ้าหากไปแทรกแซงอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อพิพาทในอนาคตได้ก็เลยอยากจะทำได้แค่เพียงมาตรการเข้ามาทดแทนหรือว่าชดเชยเพื่อบรรเทาภาระความเดือดร้อนของผู้ใช้ทางนะครับ โดยเมื่อวานนี้มีการประชุมร่วมกันระหว่างทางกระทรวงคมนาคมการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแล้วก็บมจ.ทางด่วนรวมถึงรถไฟฟ้ากรุงเทพด้วยผู้ที่เป็นผู้รับสัมปทาน สรุปอย่างนี้ครับสรุปว่าจะเปิดให้ผู้ใช้ทางสามารถใช้คูปองชำระค่าผ่านทางในอัตราเดิมได้ แต่ถ้าจะชำระเป็นเงินสดอันนี้ราคาเป็นราคาใหม่นะครับดูราคาใหม่กับราคาเดิมรถ4ล้อเล็กเนี่ย ราคาใหม่65บาทแต่ถ้าราคาเดิม50บาทเพิ่ม15บาทเลยนะครับ รถ6ล้อถึง10ล้อเนี่ย80บาทเป็นราคาเดิมแต่ถ้าราคาใหม่เพิ่มอีก25บาทเป็น105แต่ถ้ามากกว่า10ล้อขึ้นไป คือรถพ่วงอันนี้115จากเดิมเนี่ยจะเพิ่มเป็น150บาทนะครับ นี่คืออัตราที่ยังคงสามารถใช้อัตราเดิมได้แต่ว่าต้องใช้ในรูปแบบคูปองครับ อันนี้จะสามารถใช้ได้อีก1ปีก็คือตั้งแต่15ธันวาคมปีนี้จนถึง15ธันวาคมปีหน้านะครับ โดยทาง BM จะทำหนังสือยืนยันมาตรการนี้แจ้งเข้ามายังกทพ.เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้ทางพิเศษเนี่ยได้รับทราบแล้วก็อาจจะได้เลือกซื้อในรูปแบบของคูปองแทนการใช้เงินสดนะครับ ขณะที่เดือนธันวาคมนี้ครับทางกระทรวงคมนาคมจะเปิดให้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตแล้วก็บางซื่อตลิ่งชันนะครับอันนี้จะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดให้บริการแบบเสมือนจริงหรือว่า soft opening มาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตอนนั้นนายกเองก็ไปเป็นประธานเปิดเหมือนกันนะครับในวันที่2สิงหาคมที่ผ่านมาอัตราค่าโดยสารจัดเก็บ3ปีแรกครับคุณผู้ชมครับจะอยู่ที่ค่าแรกเข้า12บาทและค่าอัตราโดยสารต่อกิโลเมตรที่1บาท50สตางค์นะครับก็เลยจะมีเรทแบบนี้ครับ แบบนี้คือโปรโมชั่นครับจะเป็นตั๋วแบบรายเดือน บัตรโดยสารรายเดือนถ้าใครใช้กันทุกวี่ทุกวันนะครับก็สามารถซื้อแบบ20เที่ยวได้ใช้ได้30วัน20เที่ยวใน700บาทครับก็ตกเที่ยวละ35บาทหรือถ้าจะเป็นแบบ30เที่ยวเยอะขึ้นมาหน่อยราคาต่อเที่ยวก็จะลดลงมานะครับจะเหลือ900บาทตกเที่ยวละ30บาทหรือถ้าใครบอกใช้ทุกวันเลยเช้าเย็นเช้าเย็นก็ซื้อแบบ50เที่ยวได้ครับ 1,250 บาทตกเที่ยวละ25บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ